พระราชลัญจกรแปลว่าอะไร แปลว่าตราสำหรับพระมหากษัตริย์ใช้ประทับในเอกสารสำคัญ แสดงถึงพระราชอำนาจในการปกครองบริหารราชการแผ่นดิน หรือเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงเป็นพระประมุขของประเทศชาติ ทีนี้ให้เข้าใจก่อนว่าตราพระราชลัญจกรเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือพระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดิน และสองก็คือพระราชลัญจกรสำหรับส่วนพระองค์ นะคะ ทีนี้พระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินหมายถึงพระตราที่ใช้ประทับกำกับในเอกสารสำคัญที่ออกในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แบบที่ไม่ต้องกำหนดว่าเป็นราชการใด แต่ให้รู้ว่าเรื่องนี้หรือกฎหมายฉบับนี้หรือเรื่องสำคัญเรื่องนี้ของแผ่นดินนะคะอยู่ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ พระองค์ท่านก็ใช้ตราพระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินประทับกำกับลงไปนะคะ ส่วนพระราชลัญจกรประจำพระองค์หมายถึงตราที่มีพระบรมราชสัญลักษณ์แต่ละรัชกาลใช้ประทับกำกับเอกสารส่วนพระองค์ ซึ่งไม่เกี่ยวเนื่องด้วยราชการแผ่นดินนะคะ แต่ว่ารัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ เป็นสี่รัชกาลที่ใช้ตราสองประเภท คือใช้ตราเดียวกับทั้ง สองงานราชการแผ่นดิน นึกออกไหมคะสี่รัชกาลยังใช้ตราตราเดียวตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานะคะ ถึงมีการแบ่งว่าตราแผ่นดินเป็นอย่างหนึ่ง แล้วก็ตรา พระราชลัญจกรประจำพระองค์ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา รัชกาลที่หนึ่งพระราชลัญจกรเป็นรูปปทุมอุณาโลมนะคะ มีอักขระอุแบบอักษรขอมอยู่ตรงกลาง อักขระอุอยู่ตรงกลาง ด้วยตัวอุอะค่ะ อุณาโลมที่อยู่ตรงกลางอะค่ะ ก็ขดขดเหมือนกับชื่อเดิมหรือเหมือนกับพระบรมนามาภิไธยของพระองค์ท่าน ว่าด้วงด้วย จึงใช้สัญลักษณ์อุณาโลมนะคะ แล้วก็เพื่อความงดงามก็ล้อมรอบด้วยกลีบบัว บัวก็เป็นดอกไม้มงคลใช่ไหมคะ เป็นพฤกษชาติที่เป็นสิริมงคลของพระพุทธศาสนา ตราอุณาโลมมีรูปร่างคล้ายสังทักษิณาวัตร ทักษิณาวัตรคือเวียนขวานะคะ อยู่ในกรอบลายกนก เริ่มใช้ตั้งแต่คราวพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ค่ะทุกคน รัชกาลที่สองก็คือเป็น ตราแบบนี้ ก็เช่นเดียวกันกับรัชกาลที่หนึ่งคือว่าตราเดียว ใช้ทั้งราชการแผ่นดิน แล้วก็ใช้ทั้งเป็นตราประจำพระองค์ด้วย พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเป็นรูปครุฑยุดนาคค่ะ เป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่าฉิม ตามความหมายของวรรณคดีไทยคือพญาครุฑเนี่ยนะคะเป็นเทพองค์หนึ่งที่ทรงมหิทธานุภาพอย่างยิ่ง แต่ว่ายอมเป็นเทพพาหนะสำหรับพระนารายณ์แล้วปกติก็อยู่ที่วิมานฉิมพลี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมใช้รูปครุฑยุดนาคเป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์แทนพระบรมนามาภิไธย พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามเป็นรูปปราสาทค่ะ เป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่าทับ ทับหมายความว่าที่อยู่หรือว่าเรือน ดังนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นรูปปราสาท เป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์แทนพระบรมนามาภิไธยหรือชื่อเดิม ชื่อพระองค์ชายทัพก็คือ ทำเป็นปราสาท ขึ้นมาเป็นพระราชสัญลักษณ์นะคะ พระราชลัญจกรทั้งสามองค์นี้เดิมเป็นเพียงพระราชสัญลักษณ์ที่ปรากฏในที่ต่างๆ เช่นจารึกลงไปในเงินพดด้วง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพระราชลัญจกรเหล่านี้ขึ้นเพื่ออุทิศถวายพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็คือตราที่จะเอามาประทับเนี่ยนะคะเพิ่งสร้างถวายใหม่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นตรากลมๆเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเซนติเมตรอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระราชลัญจกรยุคต้นกรุงนะคะ รัชกาลที่สี่ พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชนี้เรียกว่าพระราชลัญจกรพระมหามงกุฎ พระราชลัญจกรพระมหามงกุฎลักษณะเป็นรูปกลมรีลายตรงกลางเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎก็เป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่ามงกุฎ ก็คือพระองค์ก่อนขึ้นครองราชย์คือเจ้าฟ้ามงกุฎ นะคะ เป็นคำว่ามงกุฎก็คือเป็นศิราภรณ์สำคัญของพระมหากษัตริย์อยู่ในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ด้วยมีฉัตรบริวารตั้งขนาบข้างที่ริมขอบทั้งสองข้างมีพานทองสองชั้นวางพระแว่นสุริยการหรือเพชรข้างหนึ่งสมุดตำราข้างหนึ่งรูปพระแว่นสุริยการหรือเพชรนี้มาจากฉายาเมื่อผนวดว่า วชิรยาน ส่วนสมุดตำรามาจากเหตุที่ได้ทรงศึกษาเชี่ยวชาญในทางอักษรศาสตร์และดาราศาสตร์ องค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมรีรูปไข่แนวนอนกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตรยาว หกจุดแปด เซนติเมตรค่ะทุกท่าน มาถึงรัชกาลที่ห้าค่ะ พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเรียกว่าพระราชลัญจกรพระเกี้ยวยอด ลักษณะเป็นรูปพระจุลมงกุฎหรือว่าพระเกี้ยว เปล่งรัศมีประดิษฐานบนพานแว่นฟ้าเป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่าจุฬาลงกรณ์ซึ่งแปลความหมายว่าเป็นศิราภรณ์ชนิดหนึ่งอย่างมงกุฎมีฉัตรบริวารตั้งขนาบข้างริมขอบทั้งสองข้างมีพานแว่นฟ้าและพระแว่นสุริยการหรือเพชรข้างหนึ่ง วางสมุดตำราข้างหนึ่ง พระแว่นสุริยการหรือเพชรและสมุดตำรานั้นเป็นการเจริญรอยจำลองพระราชลัญจกรประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถของพระองค์ องค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมรีรูปไข่แนวนอนกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ยาว หกจุดแปด เซนติเมตร รัชกาลที่หกละ พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเรียกว่าพระราชลัญจกรพระวชิระ เป็นรูปวชิราวุธ เปล่งรัศมีเป็นสายฟ้า ประดิษฐ์บนพานแว่นฟ้าตั้งอยู่เหนือตั่ง มีฉัตรกลีบบัวตั้งอยู่สองข้าง เป็นสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยวชิราวุธ ซึ่งหมายถึงสายฟ้า อันเป็นเทพศาสตราของพระอินทร์ องค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมรีรูปไข่แนวนอนกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ยาว หกจุดแปด เซนติเมตร รัชกาลที่เจ็ด พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเรียกว่าพระราชลัญจกรพระแสงสอน ลักษณะเป็นรูปพระแสงสอนสามองค์ค่ะ มีพระแสงสอนพรหมาส พระแสงสอนประไลวาสและพระแสงสอนอัคนีวาสอันเป็นเทพอาวุธของพระพรหมพระอิศวรและพระนารายณ์ตามลำดับ เหนือราวพาดพระแสงเป็นดวงตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ เบื้องซ้ายและเบื้องขวาของราวพาดพระแสงตั้งบังแทรกสอดแทรกด้วยลายกนกอยู่บนพื้นตอนบนของดวงตรา พระแสงสอนสามองค์นี้เป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่าประชาธิปกศักดิเดชซึ่งมาจากความหมายของศัพท์คำสุดท้ายของวรรคที่ว่าเดชสะกดด้วยสระเอดอเด็กชอช้างนอหนูการัน แปลว่าลูกศร องค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตราวงกลมรีรูปไข่แนวนอนกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ยาว หกจุดเจ็ด เซนติเมตร พระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปด เป็นรูปพระโพธิสัตว์ประทับบนบัลลังก์ดอกบัว ห้อยพระบาทขวาเหนือบัวบานซึ่งดัดแปลงจากพระราชลัญจกรโพธิสัตว์สวนดุสิตในรัชกาลที่ห้าหมายถึงแผ่นดินพระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัวตูมแล้วก็มีเรือนแก้วด้านหลังแทนรัศมีมีแท่นรองรับตั้งฉัตรบริวารทั้งสองข้างเป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยว่าอานันทมหิดลแปลว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน เพราะว่าพระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยด้วยความยินดีของอเนกนิกรชาวไทยประหนึ่งพระโพธิสัตว์เสด็จมาประทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ทวยราษฎร์ทั้งมวลองค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเซนติเมตรค่ะรัชกาลที่เก้าพระราชลัญจกรประจำพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าเป็นรูปพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ประกอบด้วยวงจักรกลางวงจักรมีอักขระเป็นอุหรือว่าเลขเก้ารอบวงจักรมีรัศมีเปล่งออกโดยรอบเหนือจักรเป็นรูปเศวตฉัตรเจ็ดชั้นฉัตรตั้งอยู่บนพระที่นั่งอัฐทิศแปลความหมายว่ามีพระบรมเดชานุภาพในแผ่นดินโดยที่วันบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีได้เสด็จประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศสมาชิกรัฐสภาถวายน้ำอภิเษกจากทิศทั้งแปดนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยทรงรับน้ำอภิเษกจากสมาชิกรัฐสภาแทนที่จะรับจากราชบัณฑิตดังในรัชกาลก่อนๆองค์พระราชลัญจกรนี้เป็นตรากลมรีรูปไข่แนวตั้งกว้างห้าเซนติเมตรสูง หกจุดเจ็ด เซนติเมตรพระราชลัญจกรรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ใช้รูปวชิราวุธตามแบบพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็ใช้รูปพระเกี้ยวตามแบบพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเอามาแทนคำว่าอลงกรณ์ซึ่งแปลว่าเครื่องประดับเป็นพระราชสัญลักษณ์ของพระบรมนามาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์เปล่งรัศมีเป็นสายฟ้าประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้ามีฉัตรบริวารตั้งขนาบข้าง แถวนี้เรื่องตราแผ่นดินเนี่ยนะ มันมีตราที่เราบอกว่าเป็นตราพระราชลัญจกรสำหรับแผ่นดินที่ใช้ประทับสำหรับเอกสารสำคัญใช่ไหมคะที่ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นราชการใดก็ใช้ใช่ไหมคะอย่างเช่นอย่างนี้เช่นตราพระราชลัญจกรบนรัฐธรรมนูญ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่ามันมีตราอะไรบ้างนะคะ สามตราเนี่ยนะมันจะมีตราไอยราพตองค์ใหญ่อันหนึ่งนะคะจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตรา ตรามหาองค์การ แล้วก็จะมีตรานี้ ตราหงส์พิมาน ทีนี้เวลาประทับประทับยังไง ตำแหน่งเป็นอย่างนี้ ก็จะมีตราไอยราพตองค์ใหญ่คือตราใหญ่แล้วก็ด้านซ้ายเป็นตรามหาองค์การแล้วก็ด้านขวาเป็นตราหงส์พิมานนะคะแล้วก็ตรงปกก็จะเป็นตราเป็นพระครุฑผ้า ก็จะเป็นการประทับลงบนรัฐธรรมนูญ ฉบับสมุดไทย